ท่านเรวัชฝากถึงบิ๊กก้อง หลังลุยทำคดีสารวัตรแบงค์ด้วยตัวเอง พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรฝากถึงบิ๊กก้องพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช หลังลุยทำคดีสารวัตรแบงค์โดนยิงเสียชีวิตด้วยตัวเอง คดียิงตำรวจทางหลวงสารวัตรแบงค์หรือพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวเสียชีวิตในบ้านของกำนันนก ด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงนามคำสั่งโอนสำนวนการสอบสวนคดีที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทั้งหมด ล่าสุดนั้นพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเจ้าของฉายามือปราบขุนดงโดยท่านเรวัชได้ฝากถึงบิ๊กก้องหลังรับโอนทำคดีสารวัตรแบงค์ หนูต้องตั้งทีมให้เด็กไปฟังในศาลทุกครั้งที่ศาลนัด เวลาศาลนัดสืบเวลาสู้คดีในศาลตำรวจจะเสียเปรียบเพราะเหตุเกิด 6 กันยายนไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ต้องนัดกันกี่ครั้งคดีถึงจะจบนัดแต่ละครั้งก็นานมากอาจทำให้ไม่ตรงพอนานๆไปไม่ตรงนิดนึงศาลยกฟ้องเลยนะซึ่งเวลาที่ไปแต่ละครั้งก็ต้องจดพอมีการนัดเราก็อ่านทบทวนแนะนำให้สอบตัดพยานพ่อแม่ภรรยาคนรอบตัวให้หมดอย่าคิดว่าตัวเองเป็นตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนให้คิดว่าตัวเองเป็นทนายจำเลยจะแก้ตัวให้เขายังไงปิดช่องให้หมด ได้มีการพูดถึงบิ๊กก้อง บอกว่ากำนันจะโดนโทษประหารผมไม่พูด กำนันนกไม่รู้มันเป็นเด็กเกินทนายก็ไม่รู้เรามีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าคุณอะไรที่เป็นความลับในสำนวนไม่ต้องพูดแต่ถ้าอะไรที่เปิดไปแล้วเป็นประโยชน์ก็เปิดไป